มาร่วมก็เช่นนี้แหละ
ต้องเข้มแข็งค่ะ
ฉะนั้นที่ถามกันว่าพรรคนี้คือใครเป็นมาอย่างไร
ว่าที่นายก
ก็ไม่ต้องถามอีกนะ ทีนี้มาถึงประเด็นอาจทำให้พิธาต้องหุบยิ้ม คือผมขอถามว่าในสมการรัฐบาล
คนไม่หวังดีก็มี
310 เสียง
เพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งหนักแน่นนะคะ
มีพิธาเป็นนายกนั้น กุญแจสำคัญอยู่ที่ 152 เสียงของก้าวไกล หรืออยู่ที่
นี่คือตัวเลขที่จะตั้งรัฐบาลค่ะ
141 เสียงของเพื่อไทย 310 เสียงนั้น ถ้าเพื่อไทยไม่เอา 141 เสียงมาผสม ก็จะเหลือ 169 เสียง วิมานที่ฝันพังทลายในพริบตา แล้วจะไปเชิญพรรคไหนมาเป็นแท่นรองตีนให้ล่ะ พลังประชารัฐก็เผด็จการ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็เคยร่วมเผด็จการ สรุปแล้วก้าวไกลขาดเพื่อไทยเพียงพรรคเดียว เท่ากับขาดใจ หาพรรคอะไรที่ไหนมาทำให้เป็นเสียงข้างมากไม่ได้เลย แล้วทำไงทีนี้ นอกจากยอมยกเก้าอี้นายกให้อุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐา และให้เศรษฐาเลือกกระทรวงดีๆไปก่อน แบบนี้ยอมไหม ไม่ยอมก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องให้พรรคอันดับสองคือเพื่อไทยเขาจัดตั้ง
เพื่อไทย 141 เสียง ส่งเทียบเชิญภูมิใจไทย 70 เสียง พลังประชารัฐอีก
ต้องเข้มแข็งค่ะคุณพิธาน
40 เสียงประชาธิปัตย์ 25 เสียง ชาติไทยพัฒนา 10 เสียง และเป็นไปได้สูงที่จะเอาพรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์มาอีก 9 รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้น 295 เสียง เห็นไหม ความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก มีมากกว่าก้าวไกลหลายขุม ยิ่งได้ลุงป้อมพลังประชารัฐมาด้วย ในความเป็นตาอินตานาเพื่อตัดปัญหาก็ยกเก้าอี้ให้ตาอยู่ก็คือลุงป้อม เป็นสักพรรษาสองพรรษา การันตีเลยว่าโหวตนายกจะมากกว่า 376 เสียง แล้วให้ก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน เห็นไหม ผมถึงบอกตราบใดที่พิธายังถือพานธูปเทียนแพไปกับอุ๊งอิ๊ง ให้ประทับทรงถามคุณพ่อเขาก่อน ว่าพ่อเขาเอายังไง ถ้าตกลงกันได้พิธากับอุ๊งอิ๊งสองพรรคมานั่งแถลงร่วมกันเป็นแกนตั้งรัฐบาลแบบนั้นถึงจะเชื่อได้ ส่วนใครฝ่ายไหนเป็นนายกก็ว่ากันไป เร็วเข้าอย่าช้านะ
เพราะคุณพ่อสหรัฐโดยโกเดสท่านทูตสหรัฐประจำไทยเร่งยิกยิกอยู่ เพราะบ้านเคยอยู่อู่ตะเภาเอ้ยไม่ใช่อู่เคยนอน เขาก็อยากจะเข้ามานอนไวๆ การเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองเขา ส่วนประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องของเรา
ฟังนะคะ
มาตรา 50 ตามรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ฟังคุณหมวยอ่านข่าวค่ะทุกคน
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่รู้ผูกพันกับทุกองค์กรหรือเปล่า เพราะเห็นทุกองค์กรจะอุเบกขากันแทบทั้งนั้น
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ คือนี่คือทางคุณเปลวสีเงินนะครับได้มีการเขียนบทความนี้เอาไว้ในไทยโพสต์
อ๋อ อันนี้เป็น
คืออ่านแล้ว
บทเขียนจากเปลวสีเงินค่ะ
พี่หมวยว่าไง
ถ้าอ่านแล้วตามนี้ในมุมของหมวยก็คือเส้นทางของก้าวไกล ก็ อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้า
ถ้าเป็นอย่างนี้
ฟังถ้าเป็นอย่างนี้ตามที่คุณเปลวสีเงินเขียนไว้
นะฮะ แต่แน่นอนนะครับว่าก้าวไกลเองก็ไม่ได้หยีละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังเดินหน้าลุยต่อไปนะครับเพราะว่ารู้สึกจะมีการ พูดคุยนะฮะและพยายามหาแนวโน้มแล้วนะครับในการที่จะหาสวในการร่วมโหวตด้วย
สู้ๆค่ะยังไงก็ตามก้าวมาถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
ต้องฟันฝ่าไปให้ได้นะคะ
นะฮะเพราะจริงๆเขาต้องการอีกแค่ประมาณสัก 60นะ
เพราะตอนนี้มี
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
310ก็ต้องการ 66ค่ะ
เนี่ยนะฮะ